อ่ะมาดูนะคะโรงสีเล็กๆคุณยายกำลังสีข้าว ด้วยความที่ว่ามีคนเอาข้าวมาสีนะ รู้สึกว่ากล้องละมัวมากเลยขอเช็ดหน้ากล้องหน่อยนะ
เต็มโรงสีเลยอ่ะ
เออยายบอกว่าเต็มโรงสีเลย
ผมก็มี เยอะเยอะ
มีคนเอาข้าวมาสีนะคะ นี่นะคะเอามาดูนะโรงสี ตอนนี้เครื่องมันกำลังทำงานเนาะ มีทั้งอันนี้ข้าวเหนียวนี่สีแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวต้องได้สีอีกรอบหนึ่ง นี่นะเครื่อง อะไรให้เพื่อนๆดู นี่มันจะหมดแล้วเดี๋ยวยายก็จะเติมข้าวเข้าไปอีก แอบดู เสียงมันก็จะดังๆหน่อยนะนี่ยาย เขาก็จะตักข้าวเนี่ยน่าจะเป็นของเจ้าเดียวหมดเลยนะที่เอาข้าวมาสี เราดูนะเมื่อกี้เรากำลังจะหุงข้าวแล้วแหละ อันนี้ก็จะห้าโมงเย็นแล้วเราก็ว่าเรายังได้เสียงลงสีอยู่ มันก็เป็นสีเล็กๆนะที่ว่าเป็นสีในบ้าน แต่เนี้ยบ้านเราไม่ได้มีนาแต่เรามีโรงสีก็มีคนเอาข้าวมาสี แม่ทำอะไร
ดูมันคนที่เนี่ยมันมีข้าวเหนียวแล้วก็ข้าว
อ๋อแม่เราเลือกดูเขาบอกว่าคนที่เอามาสีบอกว่ามีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้านะนะก็จะแยก เฉพาะข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าอันนี้ข้าวอะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอ่ะถ้าข้าวเหนียวยายก็จะใส่ไป
สอบแบบเนี้ยข้าวเจ้า
อ๋อ
จ้ะ
น่ะอันนี้มันหมดแล้ว นี่เราก็จะให้มาดูนะอ่ะยายก็จะ ข้าวมันหมดเดี๋ยวเดี๋ยวยายก็จะตักข้าวใส่ ที่ล็อกอันนี้ก็ทาสีใหม่แล้ว นี่ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆซึ่งนี่เขาก็เขียนไว้ กระสอบละ ยี่สิบแต่ถ้าเป็นกระสอบใหญ่เหรอคนโบราณเนี่ยเขาเรียกกระสอบเต้ใช่ไหม สี่สิบบาทแล้วก็วันพระไม่สีนะคะ นี่คนแก่ก็สีข้าว ในข้าวหมดเขาก็จะ เขาจะมีวิธีการหยุดไม่ให้ ไม่ให้ข้าวมันไหลลงนะแต่เครื่องมันยังทำงานแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาข้าวใส่ใหม่ แล้วก็จะสีประมาณสองรอบหรือไม่ก็สามรอบเพราะว่าสีรอบแรกอ่ะมันจะยังมี อ่ะเพื่อนลองดูนะ มันจะยังไม่ได้ขัดอ่ะมันจะมีข้าวเปลือกตกมาอยู่แล้วก็สีมันจะเป็นขุ่นๆนะคะ แล้วเขาจะสีรอบต่อไปอ่านเห็นไหม อันนี้เทข้าวใส่นี้ แล้วสีมาดูนะเนี่ยมันเป็นเปลือก เปลือกเลยนะ แล้วเปลือกอ่ะมันจะไหลไปออกข้างหลังอ่ะ ตามท่อเนี้ย ก็อันนี้ก็จะเป็นลำ ที่ออกมา ลำจะมีสองลำลำละเอียดกับลำหยาบนะคะ อันนี้ข้าวที่ตกลงมา เราก็จะได้สีอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราพาไปดูแกบ ค่ะขอบคุณค่ะลูกสาวซื้อขนมมาฝากแม่ด้วย
อันนั้นสองบาทเอง
เหรอคะ
ว่าห้าบาท
อันนี้เราพามาดูนี่ไง แกบมันก็จะไหลออกข้างนอกนี่เห็นไหม จะมีแต่เปลือก เขาเรียกอะไรแกบเหรอ นี่ไง เนี่ยที่กระเด็นมา
โอ้ยแจกมาแบบนี้เลย
เห็นไหมมีแต่เปลือกที่เขาเรียกว่าแกบนั่นแหละก็มี อันนี้ก็ให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ที่บ้านเรามี จริงๆเหมือนความใฝ่ฝันของเตี่ยเนาะอยากมีโรงสีทั้งๆที่ไม่มีนาเขาก็เลย ซื้อสีอันเล็กเนี่ยมาแต่นานแล้วแหละตั้งแต่เด็กเราก็เคยสีอยู่นะ อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับบ้านมั่งคั่งของเรานะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ